ทุกคนครับทุกคนเคยล้มกันไหมครับทุกคนน่าจะเคยกันหมดแล้วแหละนะครับผมเป็นเรื่องธรรมดามากนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับมากับรายการ The Circle TV กันอีกแล้วครับ ก็หลังจากที่ลงคลิปญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ2คลิปถามว่าทำไมถึงกลับมาลงคลิปญี่ปุ่นนะครับไม่มีคลิปลงไงครับเอาจริงๆมันไม่เชิงที่ว่าไม่มีคลิปลงแต่ว่าผมแค่เอาคลิปญี่ปุ่นมาลงเนี่ยเพื่อรอทำคลิปนี้ไงครับทุกคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วแหละนะครับว่าคลิปนี้มันต้องใช้เวลาจริงๆนะฮะและมันเป็นคลิปที่ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ทำได้นะครับคือมันต้องซวยก่อนนะครับถึงจะทำคลิปนี้ได้ใช่ครับมันคือคลิปรีวิวแผลกูเองครับ คอนเทนต์2021ชิบหายเลยเอางี้แล้วกันนะครับทุกคนผมจะมาเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะก็คือเริ่มแรกเนี่ยนะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยนะครับมันเริ่มมาจากที่ว่าผมเนี่ยไปขี่สกูตเตอร์เล่นรอบหมู่บ้านตามปกติเลยนะครับเหมือนที่แบบกูทำอยู่หลายๆวันนะจนกระทั่งครับช่วงนั้นเนี่ยไม่รู้เป็นช่วงอะไรผมก็จำไม่ได้เพราะมันผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็คือเหมือนกับว่ามี noti อะไรสักอย่างเข้าโทรศัพท์ครับก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิดดูว่ามันคืออะไรใช่ปะไล่สักพักก็คิดว่าแบบเฮ้ย แม่งชิลดีว่ะถือโทรศัพท์ไปแล้วขี่สกูตเตอร์ไปลมมันเย็นอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เลยขี่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นนั่นแหละครับสภาพอย่างนั้นเลยนะฮะท่านั้นเลยครับจนกระทั่งฮะมันมีเนินสะดุดอยู่ลูกหนึ่งนะครับเป็นเนินสะดุดที่มหาปลัยจัดๆเลยนะครับและมันก็เป็นเนินสะดุดเดียวกับรูปที่ผมขึ้นให้ดูตอนนี้ด้วยครับนั่นแหละผมก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันมีเนินสะดุดตรงนั้นอยู่ตรงหน้าแล้วกูไม่รู้และทุกคนก็น่าจะเดาต่อได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับเรียบร้อยฮะอันนี้ก็คือแผลเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้แหละครับใช่ฮะทุกคนขี่ช้าๆแค่นั้นเนี่ย10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกูจำได้อะแผลประมาณนี้เลยคือถ้ากูมา40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกูไม่ตายแล้วเหรอครับเอาเป็นว่านะครับผมไหนๆก็ล้มทั้งทีแล้วใช่ไหมผมเนี่ยก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปแม่งเลยแล้วกันนะครับคือมันก็ไม่ได้ล้มบ่อยๆไงคนเราถูกปะล่ะนั่นแหละคอนเทนต์เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะฮะเราจะมาดูกันนะฮะว่าแผลถลอกแผลเวอะแผลอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับจะใช้เวลากี่วันนะครับมันถึงจะหายนั่นแหละครับ มาเริ่มกันที่วันที่1นะครับทุกคนไอช่วงวันแรกๆเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับเพราะว่าเซ็งไงประมาทโง่เองนะครับก็เลยแบบว่าได้แต่ถ่ายรูปมานะฮะวันที่1แผลมันก็จะเหมือนสักครู่เนี่ยครับที่ผมเพิ่ง insert เข้าไปนะก็จะเวอร์ๆน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับแต่ว่าพอตัดหนังแล้วเนี่ยสภาพก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะตอนแรกก็คิดในใจว่ามันคงไม่ลึกอะไรมากหรอกนะครับเพราะว่าแผลมันดูแบบมันดูเล็กนิดเดียวเองอ่ะก็น่าจะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็น่าจะหายแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็ใส่ยาตามปกตินะฮะแล้วก็พันพลาสเตอร์อะไรก็ว่าไปนะครับพอมาวันที่2นะครับทุกคนแผลถลอกตรงมือเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ก็เป็นปกตินะครับมันก็หายตามกาลเวลาของมันครับแต่ว่าเท้าเนี่ยผมได้สังเกตอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งเว้ยคืองี้ครับทุกคนแผลเนี่ยจากที่มันแบบว่าโบๆอะไรเงี้ยใช่ไหมมันเหมือนมีก้อนเนื้อที่มันขึ้นมาแทนนะครับทุกคนคือมันปูดขึ้นมานะฮะผมก็เลยแบบว่างงและสรุปกูเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็ไม่อะไรนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่ใหญ่มากมันก็แบบตามปกติอะไรเงี้ยนะอาจจะแบบว่าบวมมันระบมอะไรเงี้ยมันอักเสบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวพันพลาสเตอร์แล้วก็ใส่ยาก็น่าจะหายแล้วอะไรเงี้ยนะฮะที่ไหนได้ครับกูคิดผิดครับมันไม่ใช่แผลธรรมดาแล้วไอ้ตรงนิ้วเท้าเนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูไปเรื่อยๆทุกคนก็จะรู้เองนะครับวันที่2ก็จะประมาณนี้แหละฮะไม่มีอะไรมากก็ใส่ยาเหมือนเดิมนะครับไปดูวันที่3ดีกว่าครับทุกคน Man what the fuck พอมาวันที่3เนี่ยนะครับทุกคนนี่คือตีนกูข้างหลังนะครับนั่นแหละครับผมรู้สึกว่าไอ้ก้อนตรงเท้าอ่ะมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเว้ยกูเริ่มงงแล้วสรุปกูควรตัดตรงนี้ออกไหมมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่านั่นแหละผม search เน็ตผมหาคำตอบไม่ได้เว้ยก็เลยสันนิษฐานกับตัวเองแบบว่ามากมายเลยนะครับว่ากูควรตัดไหมมันปกติไหมมันอักเสบมันติดเชื้อกูจะตายไหมกูจะโดนตัดนิ้วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละแต่ตอนนั้นก็พยายามไม่คิดมากนะฮะก็ใส่ยาเหมือนเดิมซึ่งวันที่3เนี่ยนะครับผมเริ่มที่จะถ่ายคลิปแล้วนะครับเพราะว่าไอ้ตรงแขนกับตรงศอกเนี่ยมันเริ่มเป็นสะเก็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับกูเริ่มมีกำลังใจไงเริ่มมี passion นะครับก็เลยถ่ายคลิปนะ
แผลน่ารักโอ้ยเฮียน่ากลัวทุกคนหลังจากที่ปิดพลาสเตอร์มาทั้งวันเนี่ยสังเกตนะฮะว่าที่อื่นเนี่ยแม่งดำปี๋เลยส่วนตรงนี้ก็ขาวอยู่แค่เป็นแผ่นๆเนี่ยโอ้แดดเมืองไทยอะนะ
สวัสดีวันที่ 1158
นี่คือแขนนะครับผมว่ามันก็ใกล้แห้งแล้วนะส่วนนี่ก็คือขานะครับผมไม่รู้ว่าไอ้ติ่งเนื้อตรงนี้กูควรจะตัดออกไหมกูควรจะตัดออกไหมทุกคนผมไม่รู้ว่ามันคือเนื้อใหม่ที่งอกขึ้นมาหรือมันคือเนื้อเก่าที่มันกำลังจะหลุดออกไปวะผมว่าคามไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่วันต่อๆไปครับคือนี่คือกล้องกูนั่นแหละนะครับตอนนี้
อัปเดตวันที่10 ล้านนะฮะแล้วก็ประมาณเนี้ยนะครับทุกคนก็ดูเริ่มเป็นสะเก็ดมากขึ้นนะครับแล้วก็มีตรงรูอะไรวะเนี่ยตรงนี้ก็ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะดูแบบว่าเลือดน้อยลงอะไรน้อยลงนะครับผมตอนแรกนี่กูเกือบจะตัดเอ็ดเหนืองตรงนี้ออกนะถ้ากูตัดตรงนั้นนี่น่าจะซวยน่าดูนะฮะใช่แล้วผมก็ลืมพูดถึงเรื่องความเจ็บนะผมว่าเดี๋ยวความเจ็บเนี่ยมันจะมาเริ่มซาซาเอาวันที่ 4 วันที่ 5เว้ยคือจริงๆวันเนี้ยตอนใส่รองเท้าก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่าก็เริ่มเจ็บน้อยลงกว่าวันอื่นๆอ่ะคือวันอื่นๆเจ็บกว่านี้แน่นอนเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้กันนะครับว่ามันจะเจ็บหรือเปล่านะฮะแล้วก็ดูมะรืนด้วยเพราะว่ามะรืนเดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกนะครับนั่นแหละไปละ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ไม่จำไม่เคยได้เลยนี่ก็คือส้นตีนกูเองนะครับคือกูได้แผลใหม่มาด้วยเนี่ยไม่รู้มาจากไหนเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นเนี่ยอะไรวะส่วนตรงเท้าก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็ยังเป็นเนื้อออกมานะฮะปูดๆออกมาไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับวันนี้นี่ไม่ค่อยเจ็บแล้วนะทุกคนก็สามารถเล่นได้งอเท้าได้เลยนะฮะส่วนตรงมือก็เริ่มเป็นสะเก็ดแล้วนะครับทุกคนทำงี้เริ่มไม่เจ็บแล้วนะฮะช่วง 3-4 วันแรกทำงี้จะตึงมากเลยนะครับคือถ้าไม่พันแผลนี่คือจะค่อนข้างลำบากเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะลองไม่ติดอะไรเลยดูนะครับดูซิว่ามันจะตึงหรือเปล่าถ้าตึงกูก็ติดแต่ถ้าไม่ตึงกูก็ปล่อยแม่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับและทุกคนครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ในการช่วยทำให้มันไม่ค่อยตึงด้วยนะมันก็คือเป็นครีมอะไรไม่รู้นะครับเขาไม่ได้จ่ายนะฮะนี่ครับข้างในมันก็จะประมาณนี้นะครับในที่สุดกูก็สามารถตั้งโทรศัพท์ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งแล้วนะครับเพราะว่า iPhone 12 แม่งเป็นเหลี่ยมแล้วใช่ไหมนั่นแหละประมาณนี้แหละครับ เจอกันพรุ่งนี้ 6 โมงเช้า ที่มาอัปเดตตอนเช้านะเพราะว่าสังเกตไหมทุกคนเมื่อคืนกูไม่ได้แปะพลาสเตอร์ไว้แล้วก็ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยครับมันตกสะเก็ดแล้วฮะ เร็วไปไหนไม่ได้ติดวันเดียวแม่งหลุดเลยก็ถือว่าดีแล้วนะฮะมันก็คือจะหายแหละส่วนรองเท้าก็เป็นแบบเดิมนะครับเป็นก้อนเนื้อแผลเป็นแน่นอนนะครับ ไปละ
안녕하세요 กูจะบอกว่ามันมหัศจรรย์มากเลยฮะผ่านไปไม่ถึงวันสะเก็ดที่มันกำลังจะหลุดลอกมามันก็หลุดออกไปหมดแล้วครับเฉยเลยกูติดพลาสเตอร์มาตั้งนานพอไม่ติดวันเดียวตกสะเก็ดหมดเลยเอาล่ะเรามาดูเรื่องขาของเรากันบ้างนะครับผ่านมา1อาทิตย์แล้วนะฮะก็ยังแหยงอยู่เหมือนเดิมไอ้ที่เห็นมันแฉะๆนี่มันไม่ใช่น้ำหนองกูหรืออะไรนะครับมันคือผมเพิ่งไปอาบน้ำมาเมื่อกี้นะฮะ ผมจะลองไม่ติดอะไรดูสักคืนหนึ่งนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าตอนนี้เลือดก็ไม่ค่อยเยอะแล้วนะฮะจากตรงเท้าเดี๋ยวลองดูจะลองไม่ติดพลาสเตอร์สักคืนหนึ่งดูดิผลลัพธ์จะออกเป็นยังไงก็ผ่านมาแล้วนะครับ1อาทิตย์เต็มๆนะฮะเอาว่าเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เลยครับเฮ้ยอรุณสวัสดิ์ครับทุกคนวันที่8แล้วครับอรุณสวัสดิ์อะไรวะแม่งมืดตึ๊ดเต๋อเอาว่านี่คือแขนณปัจจุบันของผมนะฮะสังเกตว่าสะเก็ดเนี่ยลอกไปหมดแล้วตอนนี้เป็นเนื้อใหม่ที่ขึ้นมาทดแทนเรียบร้อยแล้วนะครับเสียงว่าอาจจะดูแบบว่าเป็นหวัดหน่อยๆนะครับเพราะว่าใช่น่าจะเป็นหวัดนั่นแหละ อุ้ยเจ็บอ๋อใช่ครับวันนี้เป็นวันที่ผมเพิ่งกลับมาจากทัศนศึกษานะครับน่าจะอยู่ในคลิปรีวิวกล้อง iPhone นะครับ โอ้ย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 จากที่มันจะหายแม่งเจ็บใหม่เลยเนี่ยแต่เอาเป็นว่าสภาพก็ใช้ได้นะครับนี่คือการเปิดแฟลชดูแผลแบบ close up ใครไม่ชอบข้ามไปเดี๋ยวนี้ครับเฮ้ยโอ้ ลองแหวกเล่นดูโอเคทุกคนผมว่านะเราสรุปกันตรงนี้เลยแล้วกันครับว่าแผลตรงแขนเนี่ยนะฮะหายภายใน1อาทิตย์ครับสรุปเลยเย้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวดูไปก่อนเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็โปรดติดตามครับตรงนี้ก็หายเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวก็ดูแล้วกันนะครับว่าเนื้อมันจะแบบว่าสีเดียวกันเมื่อไหร่นะครับ สวัสดีวันพฤหัสครับ บรรยากาศดีมากเลยนะประมาณ 24-25 องศานะฮะเหมาะกับการใส่เสื้อแขนยาวอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะใส่มันในวันที่ร้อนๆก็เถอะนะครับแต่ช่างมันเถอะฮะวันที่9แล้วนะครับแผลตรงแขนก็รอสีมันเหมือนกันนะผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าสะเก็ดอะไรลอกไปหมดแหละนะครับผมแต่ที่ผมค่อนข้างที่จะกังวลนิดหน่อยนะครับก็คือตรงเท้าเว้ยเพราะว่าพลาสเตอร์ที่ผมติดอยู่ตอนนี้นะครับมีแต่เลือดครับถ้าใครไม่ชอบเลือดข้ามเดี๋ยวนี้นะครับข้ามเดี๋ยวนี้เลยโมกี้ อ้าว โอเคสงสัยอยากออกคลิปด้วยนะครับ นี่ครับสภาพมันประมาณเนี้ยฮะกูถอดรองเท้ามากูตกใจมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้เนาะมันเกิดอะไรขึ้นวะ ช้ำว่ะเฮ้ยสงสัยช่วงนี้ผมจะเดินมากไปหน่อยนะครับมันก็เลยช้ำนั่นแหละเดี๋ยวผมว่าผมจะติดพลาสเตอร์ยาวๆแล้วเดี๋ยวมาดูสักวันที่10 11 12อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่เลยนะติดแล้วก็ถอดติดแล้วก็ถอดแม่งกูเริ่มขี้เกียจด้วยนะครับแล้วก็มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แผลมันหายช้าแล้วก็ช้ำด้วยนะครับเจอกันใหม่อีกประมาณ 3-4 วันครับเย่ ว่าจะเลยไปสัก 11-12 วันเลยนะแต่ว่าวันที่ 10 ก็อดใจที่จะถ่ายไม่ได้มาดูวันที่ 10 กันดีกว่ามือก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับหายแล้วเรามาดูเท้าฮะมีเลือดซิบๆนิดหน่อยแต่ว่าดีขึ้นเยอะครับวันนี้ไม่ค่อยเจ็บแล้วนะฮะสงสัยเมื่อวานจะพันผ้าพันแผลรัดไปนะครับมันก็เลยเจ็บ
และจากวันที่10นะครับผมก็เริ่มถ่ายน้อยลงนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่ากูเริ่มใส่รองเท้าแล้วมันไม่ค่อยเจ็บนะครับไอ้ 9 วันที่ผ่านมาคือใส่ถุงเท้าแล้วมันจะมีความทรมานอย่างหนึ่งเว้ยก็คือเวลาใส่ถุงเท้าเนี่ยนะครับทุกคนสังเกตไหมฮะว่านิ้วโป้งเนี้ยมันจะชิดกับเนื้อผ้าเลยใช่ไหมแล้วด้วยความที่ตรงนั้นมันปูดใช่ไหมไอเนื้อผ้าเนี่ยมันก็ไปโดนกับที่เป็นปูดนะครับแล้วด้วยความที่มันบวมอยู่มันก็จะรู้สึกระบมนะฮะตอนนั้นเวลาใส่ถุงเท้าไปโรงเรียนรู้สึกว่ากูจะต้องแบบว่าทำให้มันหย่อนๆอะไรเงี้ยนะครับแต่นั่นแหละนะครับผมหลังจากนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เริ่มดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะ
วันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันมันไม่ได้ถ่ายนานมากแล้วนี่ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับผมว่ามันเริ่มเจ็บน้อยลงนะแล้วก็มีเนื้อขึ้นมาแทนแดงๆเนี่ยเยอะขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีแดงๆอยู่เหมือนเดิมนะตอนนี้ผมใช้ไอ้นี่อยู่ครับเป็นครีมนะฮะก็คือชโลมแม่งทุกคืนนะครับแล้วก็ปล่อยแผลมันนะฮะผมจะพยายามไม่ค่อยติดแผลนะเพราะติดแผลมันจะไม่ค่อยแห้งนะครับเพราะมันไม่แห้งเลยนะฮะมันก็จะเหมือนเดิมมันก็จะเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับกูก็จะเหมือนกูรักษาแผลอยู่ตามเดิมนะฮะขอโทษครับเมื่อกี้เพิ่งดูลิ้นติดไฟมาฮะ สวัสดีครับวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวขึ้นนะเหมือนเดิมก็มาอัปเดตแผลกันหน่อยนะครับทุกคนตอนนี้ก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแห้งยันเลือดนะครับทุกคนเลือดยังแห้งนะครับใส่รองเท้าได้ปกติแล้วนะครับถือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับไม่ต้องทรมานกับความเจ็บปวดนิ้วตีนแล้วนะประมาณนี้แหละวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันใส่ยากันเถอะ น่ารักดีว่ะทุกคนเดี๋ยวไปเกลี่ยยาแล้วก็เจอกันวันต่อไปครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีไปลุย
หลังจากวันที่ 17เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเว้ยคือไม่ได้ถ่ายแบบอะไรเลยจริงๆนะครับจนเลยไปวันที่ 28อะทุกคนคือตอนนั้นไม่ได้อัปเดตเท้าให้ดูเลยนะฮะคือมันมีวันที่ 20 นิดนึงแต่ว่าวันที่ 20 ก็แค่แบบว่าแค่ถ่ายตรงแขนนิดหน่อยนะครับเพราะจริงๆแล้วมันก็หายตั้งนานแล้วนะวันที่ 20อะ และคือวันนั้นเนี่ยมันก็ถ่ายมานิดเดียวถ่ายตอนเรียนด้วยเป็นไงล่ะ
เอาจริงๆไหมทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าตอนเนี้ยวันที่เท่าไหร่แล้วเพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานมากแล้วจริงๆคือมันเริ่มมาจากการที่ว่าแผลมันเริ่มหายใช่ไหมฮะผมก็เริ่มที่จะไม่แคร์กับมันเพราะว่าเวลาผมใส่ถุงเท้าไม่ค่อยเจ็บก็เลยแบบว่าเหมือนลืมมันไปอ่ะจริงๆกูก็เกือบลืมไปแหละนะครับทั้งแผลทั้งคลิปนี้เลยตอนแรกนี่จะลืมทำคลิปนี้แล้วด้วยซ้ำเนี่ยอันว่าวันที่เท่าไหร่เนี่ยผมไม่ได้นับนะครับในชีวิตจริงเดี๋ยวขึ้นให้ใน insert แล้วกันนะแผลของผมนะครับตอนนี้ก็คือแบบโคตรหายสนิทแล้วอะคือไม่รู้จะหายยังไงนะครับเหลือแค่ติ่งเนื้อตรงนี้ฮะเนี่ยครับทุกคนผมสามารถเล่นกับมันได้แล้วนะฮะโอ้โหเฮียอีนี่ก็ฉีกคลึกออกมาแล้วครับ
วันที่ 28น่าจะเป็นวันที่ผมเนี่ยกลับมาถ่ายแผลตัวเองอีกครั้งนะครับหลังจากที่หายไปแบบนานมากๆและในช่วงนั้นเนี่ยมันทำให้ผมตรัสรู้ครับว่าไอ้ตรงที่มันปูดๆขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แผลเป็นหรืออะไรที่ผมเคยพูดไปในคลิปนะฮะไม่รู้งอกมันทำเหี้ยอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะตกสะเก็ดแล้วก็หลุดไปเองอะครับทุกคนนั่นแหละซึ่งวันที่ 28 จะเห็นได้ชัดนะฮะว่าหนังเนี่ยมันแห้งขึ้นนะครับแล้วมันก็ไม่มีเลือดแล้วอะไรเงี้ยนะครับจนกระทั่งมันตกสะเก็ดในวันที่ 30 กว่ามั้งไปดูต่อดีกว่านะครับว่ามันตกสะเก็ดวันไหน
มันเป็นชิ้นหนังที่น่าตัดจริงๆเลยครับทุกคนครับแต่ผมว่าจริงๆมันตัดได้เนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า เจ็บว่ะ <laughs> โอ้โห กูควรจะแคะบ้างนะเนี่ย แต่ก็เอาเถอะครับทุกคน มันเป็นแผลนะครับ ผมก็ไม่ค่อยไปกล้ายุ่งเลย ผมว่าหนักสยงนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ
อ๋อใช่ครับ แล้วตอนนี้เป็นเวลาตี 2ครับ
เย่ตี 2แล้วเว้ย แล้วก็เป็นวันที่ 31ด้วยฮะ จะปีใหม่แล้ว
วันที่ 32เนี่ยก็ปีใหม่แล้วนะครับ เป็นแผลข้ามปีเลยนะกูเนี่ย สังเกตจากวันที่ 32 นะครับ ก็คือมันจะเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะดูเป็นเหมือนเนื้องอกขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ถ่ายแค่นั้นนั่นแหละนะฮะ
สวัสดีครับ ยืมกล้อง iPad ถ่ายกันนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจหยิบโทรศัพท์ครับทีนี้ไว้ทุกคนไอ้ตรงเนื้อเนี่ยเห็นไหมทุกคนสังเกตไหมคือมันจะหลุดแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแม่งเจ็บชิบหายเลยเว้ยเพราะมันยื่นออกมาอย่างเงี้ยเวลาใส่กางเกงเนี่ยมันก็จะแบบว่าเกี่ยวอะนะไม่ใส่กางเกงใส่รองเท้าใส่หาเหี่ยวอะไรก็เถอะแม่งเกี่ยวนะเว้ยแล้วแม่งโคตรเจ็บเลยเวลาเกี่ยวทีเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะหลุดวันไหนนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วผมก็ยังไม่ได้นับเหมือนเดิมนะฮะไปดูวันอื่นเถอะ จะหลุดแล้วเลยนิดเดียวจะหลุดแล้วจริงๆ กลับมาปวดใหม่แล้วด้วยนะครับทุกคน
และวันนี้คือวันแห่งความจริงครับทุกคน เป็นวันที่ไอ้หนังตรงนั้นนะไอ้เนื้องอกตรงนั้นเนี่ยครับมันหลุดออกไปแล้วครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพีทในอดีตนะฮะแผลมึงหายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
วันถัดมาเผลอแป๊บเดียวไอ้ที่ห้อยๆหลุดหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้คิดถึงอยากเห็นได้อยากเห็นซากศพของมันนะนั่นแหละครับเอาเป็นว่ามันก็น่าจะหายแล้วแหละนะฮะยังไม่แบบเจ็บๆนิดนึงนะครับแบบนิดเดียวจริงๆนะฮะน่าจะรอ 2-3 วันก็น่าจะหายเป็นปกติแล้ว
นั่นก็แปลว่าแผลผมน่าจะหายวันนี้แหละแบบสนิทอะไม่ใช่หายแบบว่าไม่เจ็บอะครับสรุปอีกสักรอบนะครับทุกคนก็คือแผลตรงแขนกับตรงศอกเนี่ยนะฮะใช้เวลาหายประมาณ 9-10 วันนะครับในกรณีของผมเนี่ยนะอาจจะแผลไม่ลึกมากเลยก็ตามนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความลึกของแผลด้วยนะว่ามันลึกขนาดไหนถ้าลึกมากเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานกว่าเดิมนะครับส่วนในด้านของเท้าเนี่ยนะครับผมจะใช้เวลาประมาณ 39-40 วันนะครับถึงจะหายแบบสนิทแบบว่ากลายเป็นตีนที่ปกตินะครับก็นั่นแหละก็ใช้เวลาเดือนกว่าเลยนะแสดงว่ามันน่าจะต้องลึกพอสมควรเลยแหละครับไม่รู้ไปล้มมีท่าไหนนะฮะหินอาจจะเจาะเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็หายครับตอนนี้กูก็เป็นปกติดีแล้วนะฮะนิ้วไม่ได้โดนตัดนะครับไม่ได้ติดเชื้อไม่อะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ยังไงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้เลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ระวังตัวด้วยนะครับอย่าล้มโง่ๆเหมือนกูนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคือกูก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีนะครับว่าจะปิดคลิปยังไงเท่ๆดีนะฮะเอาเป็นว่าลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย